ย
นี่เลยค่ะ กางเกงคอตตอนนะคะ ลูกค้าเบอร์อะไร มีดอกจันไหม เบอร์2ค่ะ ลูกค้า กางเกงคอตตอนชายนะคะ เบอร์ 2
เบอร์ 2อันนี้คนถามเยอะเหมือนกัน
รหัส
101ดอกจัน
101ดอกจันครับ เบอร์3หมด ตอนนี้จะว่างเป็นเบอร์2 4กระสอบค่ะลูกค้านะคะ
101 ดอกจันนะจ๊ะ
ว่างเป็นเบอร์3 4กระสอบค่ะสั้นเมื่อกี้ลด150
ว้าว
บาทใครอยากได้ก็ F มานะ มานะคะ
มา
คอตตอนชายเบอร์2นะคะ
เริ่ม
ลูกค้าเบอร์2นะคะ โอ้โหราคาดีมาก ตัวแรกก็เปิดมาด้วยที่
ราฟลอเรนค่ะหูย
โปโลค่ะลูกค้า นะคะโปโลแม่โปโล
โอ๊ย
ขาว
เลิศ ทรงแอดวิ
ยืนดิ ใส่มาพอดีเลย
<laughs> เฮ้ยชอบมากเลยนะลูกค้าเนี่ยแอดวิชอบกางเกงแนวคอตตอนแบบนี้มาก
แอดวีก็ใส่มาแบบไม่ได้นัดหมายว่าจะเปิดวันนี้ด้วย
ชอบ มากบอกเลย
ถ้าผู้หญิงใส่ก็จะเป็น feel เนี้ย feel น้องวีอะนะคะ
ใช่ ชอบมาก
ทรงลุงอะไรอย่างนี้เนาะผสมกันลูกค้า
มันออกแนวพวกผ้าคอตตอนถ้ามันอันเนี้ยมันจะใส่แล้วมันจะดูวินเทจมันดูมีแบบอะไร <laughs> ก็เลยชอบเป็นพิเศษ
นะคะรุ่นนี้กางเกงคอตตอนขายาวผู้ชายนะคะ เบอร์2นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่างานด้านในจะออกประมาณไหนนะคะลูกค้า
ใช่แล้วจ้า
ไซส์ก็จะเป็นไซส์ปกติเลยค่ะเป็นไซส์เมกาปกติอันนี้ไม่ใช่ไซส์ใหญ่นะคะ ลูกค้าไม่ใช่ไซส์ใหญ่นะรุ่นนี้เขาจะมีงานไซส์ใหญ่ผสมมาด้วยลูกค้าที่เป็นอีกเบอร์หนึ่งจะเป็นรหัส 101XL
ว้า
นะคะจะเป็นรุ่นนั้นนะคะแต่นี้จะเป็นงานเบอร์2ไซส์ปกติค่ะลูกค้าค่ะนะคะ
ว ใช่ครับ
อุ้ยสวยโซโนมาไซส์36ค่ะนะคะทรงสวยทรงสวยแล้วผ้าดีมากลูกค้าเนื้อผ้าดีเนื้อผ้านุ่มผ้าคอตตอน
ว้า ว
เห็นเขาขายมือหนึ่งกันตัวละ400-500 เด้อ
นี่ แชบค่ะ
แบรนด์แชปค่ะแบรนด์แชปแบรนด์แชป
อุ้ยทรงดีมากเลยขอทาบก่อนนะเผื่อได้ซื้อ
เผื่อได้ F
เผื่อได้เอฟลูกค้าน่ะ
อ่ะ ราคามาแล้วค่ะลูกค้ารุ่นนี้นะคะ ราคามาแล้วลูกค้า45กิโล
เท่าไหร่แม่
2,500 บาท
ว้าย 2,500 เองนะ
2,500 ค่ะลูกค้านะคะ
มีราคาดีอ่ะ
2,500 บาทพี่อลิสาน้องจะบอกว่า รายการที่ลงในเว็บเป็นรายการทั้งหมดค่ะแต่ว่าของที่มาจริงๆอ่ะไม่ได้มาทั้งหมดทุกรายการนะคะ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
รอบนี้เสื้อในไม่ได้เข้าลูกค้าเสื้อในไม่ได้เข้านะคะ
อ้าว
เข้าแต่ตัว sport bra ซึ่งหมดไปแล้วนะคะลูกค้า
ด็อกเกอร์ค่ะ ด็อกเกอร์
Dockers
อ่ะให้ดูป้ายเลย
คอตตอนส่วนใหญ่เขาจะเป็นโทนประมาณนี้แหละลูกค้านะคะ
ใช่ครับ
ดำเทานูดกากีนะกรมน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนอย่างเงี้ยค่ะผสมกันเลย 2,500 บาทรีวิวมีส่วนลดให้150
เป็นเท่าไหร่ 350
ราคานี้ค่ะ2350ใครที่จะเอากระสอบรีวิวก็
2350 โอ้โหคุณพี่ค่ะ
F มาโลด
กระสอบนี้คุณพี่ได้ซาร่าค่ะ
ซาร่าทรงทำงาน
ซาร่าทรงทำงานคุณผู้ชายแนวแบบชิโน่นะคะอุ้ยอ่ะนี่
อ่ะโชว์แบรนด์
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
แล้วดูลายด้านในเขาเป็นลายเหมือนแบบ แนว Japan หน่อยอ่ะสวยมากเลยอ่ะเออสวยนะสวยนะลูกค้านะคะมันจะมีออกทั้งทรงลุงแล้วก็เป็นทรงทำงานทั่วไปค่ะนะคะผสมกันรุ่นนี้เบอร์2นะคะตอนนี้ว่างเป็นเบอร์2พร้อมส่ง4กระสอบนะคะลูกค้าใครที่อยากได้
ใช่ อุ้ยสวยอ่ะ
F ได้ลูกค้านะคะ
ทรงสวย
ตัวนี้มันจะอยู่ที่ประมาณ90 ถึง 100 ตัวค่ะนะคะว้า
ข้าวมี
ว
ขอสลัดหน่อย อุ้ย
ทอมมี่
สวยมากลูกค้า โอ้โห
ทำไมแบรนด์โอ้โหทอมมี่ทรง
อ่ะ
slim fit ลูกี่ค้า
ทอมม
ทอมมี่ทรง slim fit เอว
เลิศ
32ค่ะ เลิศ
ว้าย
เลิศ
มีอันนี้ด้วยนะผ้าลินินเนี่ยสวยมากเลย
มีลินินด้วย
วินเทจเกิน
จะบอกว่ากางเกงรุ่นนี้
ไซส์ใหญ่ไซส์ดี
ใส่กับเสื้อเชิ้ตได้
อุ้ย แวน
อ่ะ
อุ้ยลูกค้าจ๋า โอ้แล้วสีเนี้ยสี
เนี่ยงานแบบนี้ลูกค้าที่ลูกค้าตามหากัน
ชอบมาก แวนค่ะสีเขียวแบบเขียววินเท
อุ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี
จ
อันนี้ดี
เขียววัยรุ่นเวอร์โอ้
เด็กสเก็ตเวอร์
ย
เด็กสเก็ตเวอร์สวย
ฉันเลือกโชว์ไม่ถูก
อ่ะต่อด้วย
ชามี่ตัวที่สองค่ะแม่
ทอมมี่ กรีดออกมาค่ะลูกค้า
ทอมมี่ตัวที่สองและคือไซส์ดีมากบอกเลยนะคะ
ใครจะเอารุ่นนี้ 2,350
2,350 บาทเท่านั้นนะคะคุณพี่ค่ะคุณพี่ได้ทอมมี่2ตัวและซาร่าแล้วก็แบรนด์แวนด้วยแล้วก็อีกอื่นๆมากมาย
ถูกเกินไปแล้ว
เกินไปไหมอ่ะ
ถูกเกินไป
อุ้ยเดี๋ยวขอดูก่อน โชว์ก่อนเลยจ้า ของลีครับผม
อ่ะลีมาโอ้โห
กระดุมกะลีนะคะแล้วก็ปักข้างหลังด้วยสวยมาก
จะบอกว่าทรงมันสวยมากเลยถ้ารีดนะสวย
สวยพี่แนน
ถ้ารีดยังไงสวยแน่นอนค่ะลูกค้า
งานดีมากเลยอะ
ผ้าคอตตอนยิ่งรีดยิ่งเงานะคะอ่ะแก๊ปค่ะ
แก๊ปค่ะ
ทรงลุงทรง slim fit นะคะลูกค้าก็ผสมกันมาหมดเลย
เฮ้ย นี่ไงทรงแบบว่าทรงลุง
อันนี้เทาควันบุหรี่สวยมาก
อุ้ยสวยมากเลยของโอเนวีเนาะนะคะตัวนี้ ทรงดีมากทรงลุงเนี่ยทรงผู้หญิงใส่ได้นะเนี่ย
ทรงสวยทรงสวยเลยค่ะนะคะ แก๊ปคะ
อ่ะแก๊ป่ค่ะ
Gap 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 for Goose นะคะ
นี่
ชอบสีนะกางเกงคอตตอนน่ะ
สีคือสวยมาก
ส่วนใหญ่ทั้งงานญี่ปุ่นทั้งงานอเมริกาโทนสีเขาจะออกประมาณนี้เลยค่ะ
นี่
นะคะโทนสีเขาจะออกประมาณนี้แนวนี้เลยนะคะทั้งคอตตอนญี่ปุ่นทั้งคอตตอนอเมริกาลูกค้าจะบอกว่า
ใช่
ดี นะคะใครที่อยากได้รุ่นนี้ 2,500 บาทนะคะลูกค้าซื้อไปใส่เองก็ได้
ใช่ค่ะ
ซื้อไปใส่เองก็ได้ใส่กางเกงทำงานประจำอย่างเงี้ยค่ะซื้อไปใส่เองเลยค่ะ
ว้าว
นะคะ
Banana Republic ครับผม สวยมากลูกค้าจ๋า
Banana Republic ค่ะ
เอาไหมแม่ โอ้โห กระสอบนี้นะคะ บอกเลยว่าจึ้งมาก เบอร์2นะคะ กระสอบนี้เบอร์2นะ ต้องบอกว่าสีสันสวยมาก สีแบบว่าอาจจะไม่ได้แบบว่าเฟดมากนะคะ ลูกค้า อุ้ยอเมซอนเหรอ นี
แบร่นด์เขาก็จะมีทั้งแบรนด์ที่เรา
ใส่ ดีมาก
รู้จักแล้วก็ไม่รู้จักผสมผสมกันเลยลูกค้าแต่ว่าโดยรวมคือเนื้อผ้าโอเคเนื้อผ้าดีนะคะรุ่นนี้ขายวัยรุ่นก็ได้ขายวัยทำงานก็ได้ค่ะลูกค้าผสมผสมกันมาเลยในกระสอบนี้นะคะใครที่อยากได้รุ่นนี้นะคะทักแชทแล้วก็สั่งซื้อสินค้าได้เลยนะรหัส101ดอกจันนะคะลูกค้า
โชว์เลยจ้ะ ใช่ ดอกจันหนึ่งดอกจ้าตัวนี้
101 ดอกจันกางเกงคอตตอนชายเบอร์2นะคะลูกค้าคอตตอนชายเบอร์2นะ ดี จะบอกว่าดีค่ะ
ว้าว โอ้โห
2500รีวิวลด
ถ้ารีดนะบอกเลยว่าสวยฉ่ำมากๆ
150บาท
ผ้าจะแบบสวยมากๆเลยลูกค้าผ้าคอตตอนน่ะ American Eagle ค่ะ
American Eagle ค่ะลูกค้านะคะ นี่
ว้าว
Saint John Bay ค่ะน้องรูน
โอ้ย
Saint John Bay นะคะ classic fit นะคะทรงคลาสสิก
นี่
เนี่ย
เป็นทั้งทรงใส่ทำงาน ทรงใส่เที่ยวได้เลยเนาะพี่แนน
ได้หมดเลยรุ่นนี้
คือแบบ มันเลิศอ่ะ
ตอบโจทย์ จริงๆอ่ะ
ดีอ่ะ
<laughs> ให้ลูกค้าซื้อไปใส่เองก็ได้
ใช่
ซื้อไปใส่เองเลย นะคะ
และแอดมินจะซื้อใส่เองนะคะ
<laughs>
<laughs> โอเนวี่ค่ะ
โอเนวี่โอเนวี่นะคะ ซื้อใส่เองก็คุ้มรุ่นนี้ค่ะส่ง
ซื้อใส่เองเลยฉันเป็นคนที่แบบว่าถ้าไปเดินตลาดแถวแถว
นะคะ
walking อย่างเงี้ยลูกค้าพอเห็นแนวคอตตอนเงี้ยบอกเลยว่าวิ่งเข้าหาร้านก่อน <laughs> ชอบมาก อ่ะ มาอีกตัวแล้วแม่
โปโลค่ะ
โปโลค่ะ โห สวยมากเลย
โปโลนะคะโปโลโปโล
ว้าว เออ
ใครชอบรุ่นนี้จัดได้เลยนะคะคุณพี่วันนี้น้องเอามาเปิดให้ดูแล้วนะสำหรับงานกางเกงคอตตอนชายเบอร์2นะคะลูกค้า
ค่ะ บอกเลยว่าคนแบบ
รายการป้ายหมีจะบอกว่ารอหน่อยนะเพราะว่างานอ่ะมันหลากหลายรายการมากๆเลยลูกค้าเดี๋ยวทยอยทำรีวิวไว้ให้นะคะ
สวยอะ
เดี๋ยวทยอยทำรีวิวไว้ให้นะคะลูกค้าค่ะ บางตัวลูกค้าอาจจะต้องรอทำก่อนนะเพราะว่าเยอะช่วงนี้ ลูกค้าหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแล้วก็เร่งทำรีวิวงาน
นี่
อื่นๆด้วยลูกค้าเซนต์จอห์นเบย์ค่ะ
ว้าวลีค่ะ
อู
วู้
้
โอ้ยสวยมากเลยผ้าใหม่มากตัวเนี้ย
ลี custom fit
ตัวเนี้ยใหม่มาก
นี่อย่ามาให้นี่ ลี custom fit ค่ะ สวย เอาไปรีดได้เลยค่ะ เอาไปรีดซักรีด วัดเอวยิงป้าย
ใช่นี่
นะคะ แบบนี้น้องวิซื้อมาตัวเท่าไหร่น้องวิ
ตัวละ290ในวอล์กอะ
290
290
อันนี้อ้างอิงจากวอล์กนะ
แล้วคิดดูนะ เมื่อกี้เจออะไรทอมมี่โปโลอย่างเงี้ยลูกค้าโอ้โห
ราคาดีด
แค่แบบไม่มีแบรนด์ก็250แล้วนะ
ราคาดีดแน่นอนลูกค้านะคะ
ราคาคือดีมาก
แกร็บค่ะเห็นไหมแบรนด์ออกเรื่อยๆเลยลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวงานถัดไปเราเปิดเสื้อแฟชั่นกันลูกค้าค่ะนะคะเดี๋ยวเราเปิดงานเสื้อแฟชั่นกันลูกค้ารอเลยค่ะ
จัดไปฮะ ขอโชว์อีกสักนิดนึง
รุ่นนี้นะคะใครอยากได้กระสอบรีวิวก็
นี่ค่ะ
CF ได้เลยนะคะใส่กับเสื้อเชิ้ตใส่กับเสื้อยืดผู้ชายนะคะลูกค้าค่ะได้หมดเลยค่ะรุ่นนี้เป็นงานกางเกงที่ match ง่าย mix ง่ายค่ะนะคะไม่ยุ่งยากไม่ยุ่งยาก มันประมาณ100นั่นแหละพี่ว่าประมาณ 90 100นึง
น่า จะถึงอยู่นะ
นะคะ เซนต์จอห์นเบย์ค่ะ
นี
นะลูกค้าค่ะขออนุญาตฝากงานรุ่นนี้ไว้ด้วยนะคะใครที่มาดูไลฟ์สดย้อนหลังก็
่
F ย้อนหลังมาได้เลยราคา
ได้เลยค่ะ
2,350 บาทเฉพาะกระสอบรีวิวนะเฉพาะกระสอบรีวิวนะคะกระสอบใหม่ 2,500 บาทนะคะกระสอบใหม่
ใช่ค่ะ
2,500 บาทนะคะลูกค้าค่ะหมดแล้วหมดเลยรอของประมาณ 1-2 เดือนค่ะนะคะมาไม่ทันก็รอเลยค่ะลูกค้านะคะฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วยไปเดี๋ยวต่อไปเราไปงานเสื้อแฟชั่นกันดีกว่าลูกค้า
ใช่ครับ ได้เลยจ้า
วันนี้มาเปิดไลฟ์ให้นะงานชายงานหญิงงานชายงานหญิงผสมผสมกันเลยค่ะลูกค้า
นี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
มา นี่พี่น้องวิ